你好，我叫เด็กหญิงปุณณภา ชมสมบูรณ์我五年级学生。我在วัดเวตวันธรรมาวาส学校学习。今天我要说给大家听听春节历史。ตรุษจีนหรือเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในภาษาจีนคือ ชุนเจีย ชุนเจีย ยังเปรียบเสมือนวันขึ้นปีใหม่ ทางจันทรคติของชาวจีน ภาษาจีนคือซินเหนียน ซินเหนียน คืนก่อนวันตรุษจีนก็มีความสำคัญเช่นกัน ภาษาจีนคือ ฉูซี ฉูซี คืนก่อนวันตรุษจีน เปรียบได้เหมือนวันส่งท้ายปีเก่า เหล่าญาติพี่น้องจะกลับมารวมตัว กินข้าว พร้อมกัน ภาษาจีนคือ เหนียนเย่ฟ่าน เหนียนเย่ฟ่าน หลังจากนั้น ญาติผู้ใหญ่จะมอบเงินอั่งเปาแก่เด็กๆ ภาษาจีนคือ หงเปา หงเปา ส่วนกิจกรรมอื่นในวันตรุษจีน ก็จะเป็นการไหว้เทพเจ้า ภาษาจีนคือ ไป เหลาเย่ ไปเหลาเย่ การไหว้บรรพบุรุษพ่อแม่พี่น้อง ที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว ภาษาจีนคือ ป๋ายฟู่หมู่ ป๋ายฟู่หมู่ การไหว้ขอพรญาติผู้ใหญ่ โดยจะนำส้มสีทอง เพราะคำว่าส้ม ในภาษาจีนคือ จี จี พ้องกับคำว่า จี จี ที่หมายความว่าโชคลาภ ความสุข ชุนเจี๋ยควายเลอร์ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ ไจ้เจี้ยน